หากคุณกำลังรู้สึกท้อ นี่คือคลิปเสียงที่รวบรวมประโยคที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังขึ้น อยากให้ค่อยๆฟังทีละคำ ทีละประโยค และก็คิดความหมายตามตกผลึกไปกับมัน ขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ 1. คุณแข็งแกร่งที่สุดเมื่อคุณใจเย็น อย่ากลัวที่จะแตกต่าง แต่จงกลัวที่จะเหมือนคนอื่น บางครั้งวงสังคมของคุณอาจจะเล็กลง แต่คุณภาพกลับเพิ่มขึ้น อย่าเสียใจที่ใครบางคนออกจากชีวิตเราไป สักวันหนึ่งคุณจะตื่นขึ้นมาและไม่มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำอีก เพราะฉะนั้นจงทำมันตั้งแต่วันนี้ การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่จำเป็นสำหรับชีวิตที่สมดุล คุณค่าของเวลาจะชัดเจนก็ต่อเมื่อมันได้ผ่านไปแล้ว จงใช้มันอย่างชาญฉลาดค่ะ อย่าแกล้งทำเป็นตัวเองเก่งกว่าที่เป็น จงใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง เมื่อคุณใส่ใจความคิดคนอื่นมากเกินไป คุณจะกลายเป็นนักโทษของพวกเขา ยิ่งเราครุ่นคิดกับความโชคร้ายนานเท่าไหร่ ยิ่งทำให้มันมีพลังทำร้ายเรามากขึ้นเท่านั้น วิธีรักษาสุขภาพที่ดีคือ กินในสิ่งที่ไม่อยากกิน ดื่มในสิ่งที่ไม่ชอบ และทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรควรกิน อะไรควรทำ อย่าเถียงกับคนโง่ พวกเขาจะดึงคุณลงไปอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วเอาประสบการณ์มาชนะคุณ ถ้าคุณคิดว่าทำได้ หรือคิดว่าทำไม่ได้ คุณก็คิดถูกทั้งสองอย่างนั่นแหละ จงทำทุกอย่างที่ทำได้ด้วยสิ่งที่คุณมี ณ ที่ที่คุณอยู่ เพชรจะไม่เป็นเพชรถ้าไม่ผ่านการเจียระไน เช่นเดียวกับคนที่จะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่ผ่านการทดสอบ คนที่ทุกข์ก่อนจำเป็นจะทุกข์มากกว่าที่ควรจะเป็น อยู่กับปัจจุบันนะคะ เราไม่ควรทำตัวเหมือนแกะที่เดินตามฝูงไปข้างหน้า สร้างเส้นทางของเราเอง ไม่ใช่ไปในเส้นทางที่คนอื่นบอกว่าเราควรไป เรารักตัวเองมากกว่าคนอื่น แต่กลับสนใจความคิดของคนอื่นมากกว่าความคิดตัวเอง โชคของเราคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการเตรียมพร้อมพบกับโอกาส จงคิดว่าตัวเองตายไปแล้ว คุณได้ใช้ชีวิตมาแล้ว ตอนนี้จงใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า เราอยู่แค่ปัจจุบันทุกอย่างที่เหลือคือสิ่งที่ผ่านแล้วหรือยังมาไม่ถึง คุณไม่ได้เหงา เพราะไม่มีใครต้องการคุณ แต่เพราะคุณใส่ใจว่าใครจะอยู่ข้างๆคุณ สิ่งที่คุณคิดกำหนดคุณภาพจิตใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณจะมีสีสันตามความคิดของคุณเลยค่ะ เรียนรู้จากคนที่คุณเคยเป็น ชื่นชมคนที่คุณเป็นในตอนนี้ และลงทุนกับคนที่คุณต้องการจะเป็น จัดการกับความคิดของคุณ เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด จัดการกับคำพูดของคุณ เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จัดการกับการกระทำของคุณ เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จัดการนิสัยของคุณ เพราะมันจะกลายเป็นตัวตน จัดการกับตัวตนของคุณ เพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรม ถ้าคุณไม่ยินดีที่จะเสี่ยง คุณต้องยอมรับกับชีวิตธรรมดาธรรมดา ความกล้าไม่ใช่การไม่กลัว แต่เป็นการเอาชนะความกลัวนั้น อย่าปล่อยให้ความกลัวในวันนี้ขโมยความฝันของพรุ่งนี้ไป ทุกครั้งที่คุณคิดจะยอมแพ้ ให้คิดถึงเหตุผลที่คุณเริ่มต้น ความล้มเหลวไม่ได้อยู่ที่การล้ม แต่อยู่ที่การไม่ลุกขึ้นมาใหม่ จงภูมิใจในตัวเองที่ก้าวมาไกลขนาดนี้ และจงมั่นใจว่าคุณไปได้ไกลกว่านี้ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงเปรียบเทียบตัวเองของเมื่อวาน ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทาง เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน สิ่งที่ต่างกันคือเราใช้มันอย่างไร โอกาสไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่คุณไม่จำกัดตัวเอง ตั้งมาตรฐานสูงให้ตัวเองและใช้ชีวิตให้เป็นตามความคาดหวังของคุณ จงอยู่ท่ามกลางผู้คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ระหว่างทางของชีวิตคุณจะพลาดสิ่งดีๆมากมายไปถ้าคุณไม่หยุดมองบ้าง เพลงให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด จงมีความสุขกับเพลงเถอะค่ะ การได้รับความเคารพต้องสร้างมาด้วยความซื่อสัตย์และสิ่งที่น่าชื่นชม ความไว้วางใจต้องสร้างความภักดีต้องตอบแทน คุณต้องผ่านวันที่แย่ๆ เพื่อให้ได้วันที่ดีที่สุดของชีวิต ผู้เชี่ยวชาญทุกคนล้วนเคยเป็นมือใหม่มาก่อน ความจริงไม่มีราคา แต่คำโกหกอาจทำให้คุณเสียทุกอย่างได้ สุดท้ายค่ะ ไม่มีทางลัดสู่ที่ที่คุ้มค่าจะไป มิกหวังว่าทั้ง 50 ประโยคนี้จะเป็นประโยคที่ทรงพลังแล้วก็ให้ทุกคนมีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ นางฟ้ามิก www.salaksana.com